ยิง ad ไอ จี นะคะยังไงให้ปังนะคะ อี พี ที่สามนะคะวันนี้โค้ชแอ้จะมาตอบคำถามนะคะที่หลายๆคนถามมาเหมือนกันนะคะว่าโค้ชคะถ้าถูกปิดบัญชี ไอ จี เนี่ยหรือโดนปิด Account เนี่ยควรทำยังไงบ้างนะคะอันดับแรกโค้ชแอ้ต้องถามก่อนนะว่าเราโดนปิดบัญชีเนี่ยเราโดนปิดบัญชีครั้งที่เท่าไหร่ปกตินะคะถ้าเราโดนปิดบัญชีโฆษณานะคะมันจะมีสองแบบก็คือจะเป็นโดนปิดบัญชีโฆษณานะคะเราจะสามารถอุทธรณ์ได้ประมาณ สองถึงสาม ครั้งนะคะหรือเราต้องยืนยันตัวตนนะคะโดยปกติเนี่ยจะประมาณ สองถึงสาม โฆษณาอยู่นะคะก็คือให้เรานะคะก็ไปยื่นอุทธรณ์หรือว่าเราไปยืนยันตัวตนนะคะปกติจะเป็นแบบนี้แต่ถ้าเรายื่นอุทธรณ์หรือในช่วง process ได้รับบัญชีคืนมาแล้วนะคะแนะนำนะให้คุณอย่าเพิ่งยิง ad นะคะก็คือให้ทำคอนเทนต์ก่อนนะคะส่วนใครที่โดนปิดบัญชี Account ไอ จี นะคะต้องบอกเลยว่าคุณต้องอุทธรณ์นะคะว่าคุณโดนปิดอะไรบ้างนะคะในทุกๆ ครั้งเนี่ยเวลาที่เราโดนปิดบัญชี ไอ จี ไปเนี่ย ไอ จี เนี่ยเขาจะเมลมาบอกนะคะว่าเราปิดบัญชีจากสาเหตุอะไรบ้างนะคะแนะนำเลยนะคะถ้าใครโดนปิดบัญชีอันเนี้ยให้คุณสร้างบัญชี ไอ จี ใหม่เลยนะคะแล้วก็ที่สำคัญนะถ้าเรากลัวจะโดนปิดบัญชีอยู่นะคะ แนะนำให้คุณเนี่ยเก็บฐานลูกค้าไว้ในไลน์นะคะต่อให้บัญชีคุณปลิวไปนะคะก็คุณก็สามารถที่จะขายของต่อได้นะคะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามโค้ชแอ้ไว้นะคะ